รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว จงอ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญาจงอย่าหยุดไขว่คว้าหาวิชาเพื่ออนาคตข้างหน้าของเราเอง รู้อะไรไม่สู้รู้วิชามีอะไรไม่ดีเท่ามีการศึกษา จงไขว่คว้าความรู้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตะวันยิ้มค่ะเช่นเดิมนะคะยิ้มรับกับการศึกษาดีๆที่หลากหลายรูปแบบและวันนี้พาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาเกาะติดสถานการณ์การศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เช่นเดิมค่ะ คุณผู้ชมคะบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเราพาคุณผู้ชมค่ะมาเกาะติดสถานการณ์การศึกษาในพื้นที่โดยเฉพาะค่ะน้องๆที่ได้รับทุนวรเกษตรเมธีนะคะเขาลงพื้นที่มาอยู่ที่นี่เรียกสั้นๆว่าศูนย์พิกุลทองค่ะน้องๆมาศึกษาเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทบทวนการเรียนรู้ต่างๆเพื่อนำไปประยุกต์ใช้และสามารถเป็นนักเรียนต้นแบบนักเรียนทุนวรเกษตรเมธีนั่นเองค่ะภาพบรรยากาศวันนี้นะคะจะมีกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมด้วยกันค่ะมาฝากคุณผู้ชมว่าน้องๆทุนวรเกษตรเมธีเขาเรียนรู้อะไรและกว่าจะได้ทุนมาเขาจะต้องผ่านประสบการณ์และฝึกฝนตนเองอย่างไรบ้างถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะคะเราไปดูภาพตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว จง
คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อสักครู่นี้ได้เห็นภาพตัวอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับน้องๆค่ะซึ่งน้องๆนักเรียนกลุ่มนี้นะคะเป็นน้องๆที่ได้รับทุนวรเกษตรเมธีนั่นเองค่ะและคุณผู้ชมคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้นะคะที่นี่ค่ะศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับน้องๆซึ่งน้องๆที่ได้รับทุนวรเกษตรเมธีเขามาเรียนรู้ที่นี่เพื่อปรับแล้วก็เพิ่มความรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงให้กับตนเองค่ะและหลังจากนี้น้องๆก็จะนำไปต่อยอดในช่วงชั้นของตัวเองต่อไปค่ะ
อ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้ง มันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญา
กระบวนการเรียนรู้ทั้งหมดที่นี่นะคะ เพียงแค่บ่มเพาะและรวมไปถึงว่าให้น้องๆเอาความรู้ไปต่อยอด ส่วนสำคัญที่สุดนั่นก็คือการที่น้องๆค่ะ มีใจรักในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผนวกกับการที่ทางสอบต.เองค่ะนำพระราชดำรินะคะของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เข้าสู่กระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยเฉพาะเรื่องของการมีอาหารกลางวัน ต่อยอดครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน และอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราพาน้องๆค่ะ แล้วก็เกาะติดการเรียนรู้ของน้องๆ ซึ่งเป็นน้องนักเรียนต้นแบบเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง และน้องๆกลุ่มนี้นะคะ เขาได้รับทุนวรเกษตรเมธี และเราพามาเรียนรู้กันที่นี่เลยค่ะ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ มาเพิ่มพูนการเรียนรู้ให้น้องๆเอาความรู้ที่นี่ไปต่อยอดในอนาคตเพื่อเป็นแบบอย่างของน้องๆนักเรียนทุนวรเกษตรเมธีที่ได้จัดให้กับน้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
การศึกษามันเป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เพราะหนูเชื่อว่าหากคนเราอะค่ะได้รับการศึกษาความคิดแล้วก็ความสามารถของคนเราอะค่ะจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีได้ แล้วก็มันจะทำให้เรามีความสามารถแล้วก็ทักษะมากยิ่งขึ้นค่ะ
สำคัญครับ
สำคัญยังไงคะ
เพราะถ้าเราเรียนเราจะได้มีความรู้และนำไปใช้ต่อได้ครับ
ค่ะเนี่ยค่ะ
ใช่ก็ฝากบอกทุกคนที่ มีลูกเราไม่จำเป็นฐานะต้องดี แต่ว่ามีลูกถ้ามีลูกงั้นเราต้องส่งเสริมให้ลูกเรียน
คุณผู้ชมคะวันนี้รายการตะวันยิ้มค่ะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูน้องๆนักเรียนที่ได้รับทุนวรเกษตรเมธี ซึ่งกำลังศึกษาดูงานณศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสค่ะ ภายใต้กิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการเกษตร ตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับน้องๆนักเรียนต้นแบบ เพื่อพัฒนาศักยภาพนักเรียนต้นแบบดีเด่น ให้ได้รับการฝึกปฏิบัติทักษะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ปรับใช้ในชีวิตประจำวัน รวมไปถึงนะคะเป็นการวางรากฐานสำหรับการประกอบอาชีพด้านการเกษตรค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะก็มีน้องๆนักเรียนที่เป็นต้นแบบดีเด่นด้านการเกษตร ตามโครงการสนองพระราชดำริ ครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จำนวน 33 คนค่ะ ซึ่งก็เป็นน้องๆนักเรียนที่มาจากโรงเรียนใน 5 จังหวัด นั่นก็คือจังหวัดนราธิวาส ปัตตานี YALA สตูล และจังหวัดสงขลาค่ะ
ตอนนี้นะคะหนูเป็นนักเรียนทุนวรเกษตรเมธี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2563 จนถึงปัจจุบันรุ่นที่ 3 ค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ คืออย่างแรกเลยค่ะ เราต้องเป็นคนที่รักและชื่นชอบในการทำการเกษตรค่ะ ตอนเด็กๆอะค่ะ ด้วยครอบครัวของหนูจะเป็นครอบครัวที่ทำการเกษตรมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ หนูก็เลยปลูกฝังแล้วก็เห็นในการทำของคุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่เด็ก หนูก็เลยจึงรักแล้วก็ชื่นชอบในสิ่งนั้นค่ะ
เพราะว่าหนู ชื่นชอบในการเกษตรอยู่แล้วค่ะ และก็ที่บ้านก็ พ่อกับแม่เป็นเกษตรกรอยู่แล้ว แล้วก็โรงเรียนก็ส่งเข้าประกวดค่ะ
ผมรู้สึกภาคภูมิใจครับ เพราะว่าผมชอบอยู่แล้วครับ เพราะว่าอยู่โรงเรียนผมก็ได้เข้าชุมนุมเกษตรครับ ผมช่วยครูปลูกต้นไม้ครับ ถางหญ้า รดน้ำต้นไม้ พอผมไปโรงเรียนเช้าๆผมก็จะไปรดน้ำต้นไม้ครับ เย็นๆผมก็รดหลังจากเลิกเรียนครับ วันนี้วิทยากรจะให้ผมและเพื่อนๆทำไบโอดีเซลแบบเขย่าขวดง่ายๆครับ
กิจกรรมในแต่ละวันก็จะผลัดเปลี่ยนกันไม่ซ้ำฐานไม่ซ้ำกิจกรรมค่ะ มีทั้งฐานการเกษตรปศุสัตว์ให้ได้เรียนรู้เรื่องดิน การปลูกพืช การทำปุ๋ยการเลี้ยงปลา
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่
การเลี้ยงไก่
ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพัน
ส่วนฐานการจักสานกระจูดนะคะน้องๆก็จะได้เรียนรู้การจักสาน อย่างง่ายประดิษฐ์เป็นพวงกุญแจค่ะ
แขนงศาสตร์วิชา
ได้เป็นผลงานของตนเอง
รอให้เราไขว่คว้ามาใส่
และฐานการทำน้ำมันไบโอดีเซลอย่างง่าย ได้รู้จักพร้อมเรียนรู้กระบวนการทำน้ำมันไบโอดีเซลอย่างง่ายด้วยการเขย่ามือค่ะ
จงเรียนรู้อย่าหยุดยั้ง มันจะเป็นพลัง
โดยทุกฐานการเรียนรู้นะคะก็จะมีวิทยากรจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง
เป็นอาวุธทางปัญญา จงอย่าหยุด ไขว่คว้าหาวิชา
อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสค่ะเป็นผู้คอยให้ความรู้แก่น้องๆนักเรียนต้นแบบที่ได้รับทุนวรเกษตรเมธี
หน้า
ได้เรียนรู้ได้ลงมือทำทั้งการทำงานแบบกิจกรรมกลุ่ม และแบบกิจกรรมเดี่ยวค่ะ การเรียนรู้ที่ต่างแต่สามารถนำมาปรับใช้ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองค่ะ
เพราะว่าที่โรงเรียนเก่าโรงเรียนบ้านเยโรค่ะผอ.เขาชอบทำการเกษตรค่ะ แล้วก็มีการปลูกผักเลี้ยงสัตว์ทำนาข้าวเป็นอาหารกลางวันค่ะ พอตอนเลิกเรียนให้ นักเรียนไปรดน้ำตามตำแหน่งของตนเองค่ะ ตอนทำนาก็ผอ.เขาก็เชิญ ผู้ปกครองของนักเรียนแล้วก็คนในชุมชนมาช่วยทำค่ะ ครัวโรงเรียนก็ สามารถได้อาหารกลางวันให้เพื่อนๆน้องๆในโรงเรียนทุกคนได้กินอาหารแบบไม่ต้องซื้อค่ะ ส่วนครัวบ้านก็หนูได้สามารถเอาความรู้มาใช้ที่บ้านเพื่อได้รับผลผลิตที่ดีค่ะ
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.นะคะได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในคราวเสด็จพระราชดำเนินณศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อวันที่ 21 กันยายน 2560 โดยมีใจความว่า ให้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปส่งเสริมและขยายผลการทำงานแนวพระราชดำริโครงการอาหารกลางวันครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้านโดยมุ่งเน้นการลดสารเคมีในการทำการเกษตรและทำให้ทั่วถึงประชาชนทุกพื้นที่ไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมเกิดประโยชน์และความสุขของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืน สำหรับโครงการอาหารกลางวันจากครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้านของน้องนักเรียนในสถานศึกษาตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช 2560 มุ่งหวังให้นักเรียนค่ะได้นำความรู้เทคนิคและทักษะเรื่องของการเพาะปลูกการเกษตรหรือเกษตรกรรมที่เป็นอาหารกลางวันของโรงเรียนไปประยุกต์และต่อยอดเพื่อให้มีอาหารที่เหมาะสมสำหรับครอบครัวในมื้อเช้าและมื้อเย็นค่ะนำไปสู่การลดรายจ่ายสร้างรายได้ให้กับนักเรียนและครอบครัวในระหว่างที่ยังคงศึกษาหาความรู้ในวัยเยาว์อีกทั้งเป็นการปลูกฝังความรักที่มีต่ออาชีพเกษตรกรรมและสืบสานอาชีพเกษตรกรรมต่อไปในภายภาคหน้าค่ะ โดยมีหน่วยงานนะคะที่มีความร่วมมือร่วมกันในครั้งนี้ในการดำเนินการนั่นก็คือสอบต.กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2566 เวลา 13:31 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมน้อมเกล้าณศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้พระราชทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนผู้ชนะการประกวดการทำการเกษตรตามแนวพระราชดำริดีเด่นในระดับจังหวัดของจังหวัดชายแดนภาคใต้ทุนวรเกษตรเมธีปี 2566 จำนวน 10 คนซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำริที่สอบต.ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งเสริมขยายผลโครงการอาหารกลางวันครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้านคัดเลือกนักเรียนที่รักการเรียนรู้การทำการเกษตรและทำต่อเนื่องที่บ้านจนประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ชุมชน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานชื่อทุนการศึกษาดังกล่าว ทั้งในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมว่า วรเกษตรเมธีอันหมายถึงทุนการศึกษาเพื่อสร้างนักปราชญ์ด้านการเกษตรผู้เป็นเลิศ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่นักเรียนทุนการศึกษา แก่นักเรียนในจังหวัดชายแดนภาคใต้
คือตอนนั้นนะคะหนูก็รู้สึกปลาบปลื้มใจแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างมากเลยค่ะเพราะหนูคิดว่ามีเพียงไม่กี่คนค่ะที่จะสามารถไปทำอะไรแบบนั้นได้หนูเกิดมาจากครอบครัวการทำการเกษตรค่ะซึ่งการทำการเกษตรนะคะมันทำให้เราได้เติบโตแล้วก็เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจนมีโอกาสได้ถวายรายงานให้แก่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าค่ะ หนูก็อยากจะขอขอบคุณค่ะที่พระองค์ท่านได้สร้าง กิจกรรม ทุนที่ ช่วยให้กับเด็กที่ทำการเกษตรได้มีความฝันแล้วก็ได้มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะกลับไปพัฒนาบ้านเกิดของตนเองค่ะคือเราทุกคนนะคะที่เข้ามาอยู่ในโครงการนี้เราทุกคนรักและก็ชื่นชอบในการทำการเกษตรอยู่แล้วเราก็จะตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดไม่ให้ใครต้องมาเสียใจหรือว่า อะไรนะคะแต่ว่าเราก็จะทำหน้าที่นั้นให้ได้ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จให้ได้มากที่สุดในเส้นทางนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็ผู้คิดค้นโครงการทุกท่านค่ะที่ทำให้มีโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมา สำหรับของหนูนะคะก็จะเป็นความพยายามไม่เคยทำร้ายใครค่ะ เพราะว่าหากเราพยายามทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ หากเราพยายามมันมากและพยายามมันพอสิ่งนั้นก็จะไม่ทำร้ายเราเด็ดขาดเลยค่ะเหมือนกับตอนนั้นนะคะที่หนูได้เข้าร่วมการแข่งขันทุนวรเกษตรเมธีนะคะหนูก็มีความพยายามและตั้งใจมากๆค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าหนูอยากมีโอกาสสักครั้งหนึ่งที่ได้อยู่ในทุนนี้แล้วก็ได้พบกับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
รู้สึกประทับใจมากค่ะ
ประทับใจยังไงคะ
ประทับใจภูมิใจในตัวเองที่ได้ค่ะ หนูก็จะนำไปต่อยอดในคนในชุมชนค่ะ ทุนนี้ได้ตั้งแต่ประถม มัธยมและก็ มหาลัยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่สร้างโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้โอกาสดี หนูอยากให้มีทุนวรเกษตรเมธีไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อจะได้ให้โอกาสน้องๆได้ไปศึกษาการเรียนรู้ต่อไปค่ะ
คนที่อยากได้รับทุนนี้ จะต้องเป็นคนดี รักในการเกษตร และมีจิตอาสาครับ เพราะถ้าเราเรียน เราจะได้มีความรู้และนำไปใช้ต่อได้ครับ ผมจบออกมา ผมจะเอาความรู้มาพัฒนาชุมชน เพื่อให้เกิดความยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
คุณผู้ชมคะน้องๆนักเรียนที่ได้รับทุนวรเกษตรเมธีน้องๆเหล่านี้ค่ะเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจด้วยปณิธานที่จะพยายามศึกษาเล่าเรียนเก็บเกี่ยวความรู้ที่ผนวกกับใจที่มีความรักในการเกษตรเพื่อที่จะนำความรู้ที่เล่าเรียน
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพัน
กลับมาพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน
แขนงศาสตร์วิชา
โดยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
รอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตั
จากปณิธานดังกล่าว
ว
สร้างความปลาบปลื้มใจให้แก่ผู้ปกครองของน้องๆเป็นอย่างมากค่ะ
จงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันเป็นพลัง
อ๋อความรู้สึกของน้องน้องก็บอกว่า
เป็นอาวุธทางปัญญา
ก็เป็นโครงการดีอะค่ะ ที่น้องได้ทุนเนี้ยคุณแม่ก็กำลังคุยกับน้องว่าน้องจะสานต่ออะไรแบบนี้หรือเปล่าน้องก็บอกว่า น้องก็อยากจะทำจุดนี้ก็กำลังคุยกับน้องอยู่ว่าให้น้องพยายาม อะไรอะศึกษาข้อมูลเก็บหน้านี้ก็ถามน้องแล้วว่าน้องจะไปด้านไหนจะไปด้านเกษตรหรือว่าด้านปศุสัตว์อะไรพวกนี้เกี่ยวกับประมงพวกนี้แต่น้องบอกว่าน้องอยากไปด้านเกษตร ก็เท่าที่คุยกันแล้วโยบอกว่าถ้าโยได้ไปจริงๆถ้าไปได้ ถึงจุดหมายที่สุดอ่ะแกก็จะพยายามกลับมาพัฒนาในชุมชนตัวเองนี่แหละค่ะ
ค่ะก็ณตอนนี้นะคะในพื้นที่บริเวณบ้านเรานะคะเราจะอยู่ในซอยที่เป็นซอยตันค่ะแล้วจะมีพื้นที่นะคะ ความกว้างไม่ได้มากแล้วจะมีผู้ปกครองที่อยู่ในซอยนะคะก็จะมีการ ปลูกพืชผักสวนครัวค่ะแล้วเด็กๆก็จะเห็นนะคะว่าเวลาคุณแม่จะทำกับข้าวนะคะก็จะบอกลูกว่าให้ไปเด็ดในเรื่องของ ไปขุดตะไคร้นะคะไปเด็ดในเรื่องของใบตำลึงแล้วก็จะทำให้เด็กรู้สึกว่าอ๋อ คุณแม่เขาทำกับข้าวให้เขารับประทานแล้วก็จะมีไม่ต้องออกตังค์อะค่ะก็จะทำให้เขามีข้อสงสัยแล้วเขาก็จะมาถามเราแล้วทีนี้นะคะก็เราจะใช้บริเวณนั้นนะคะในการที่จะปลูกพืชผักสวนครัวนะคะแล้วก็ให้เด็กๆมีส่วนร่วมก็คือไปรดน้ำต้นไม้ไปพรวนดินไปใส่ปุ๋ยแล้วก็ไป ถอนวัชพืชก็จะทำให้เขาได้มี ความรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมในการที่จะมีในการผลิตอาหารเนาะ ในถ้วยนั้นมีเครื่องปรุงที่เขาเกิดจากที่เขาไปมีส่วนร่วมนะคะก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าค่ะแล้วก็จะทำให้เขารู้สึกชอบอะค่ะก็ในอนาคตข้างหน้านะคะตอนนี้ให้เขาศึกษาเรียนรู้ในอนาคตข้างหน้าเขาก็มีความฝันอย่างสุดโต่งนะคะว่าเขาอยากมีสวนอยากปลูกผักปลูกสวนครัวทุกอย่างที่กินแล้วเขาก็พูดมาตลอดนะคะว่าเขาอยากจะปลูกทุกอย่างที่เขากินนอกเหนือจากที่เขาได้กินแล้วเขาสามารถแบ่งปันให้กับคนรอบข้างรวมถึง ไปค้าขายได้ด้วยนะคะมีรายได้กลับเข้ามาช่วยดูแลครอบครัวด้วยค่ะนี่คือเป็นความฝันของเขาที่เขาพูดให้เราฟังตลอดค่ะแล้วก็ สิ่งที่คาดหวังอีกมากเลยนะคะแล้วก็เป็นความตั้งใจของเขาและรวมถึงเราด้วยนะคะเราจะนำความรู้ที่เขาได้มาแล้วมาพัฒนาพื้นที่ในจังหวัดภาคใต้ของเราค่ะ
จากโครงการครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้านอันเนื่องมาจากพระราชดำริสู่การพัฒนาและความสำเร็จ 1. การขยายผลโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามพระราชดำริไปสู่โครงการครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้านอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พุทธศักราช 2560 ถึง 2566 มีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการจำนวน 41 โรงเรียน มีนักเรียนเครือข่ายที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 49 คน 2. การคัดเลือกนักเรียนเพื่อเข้ารับพระราชทานรางวัล พุทธศักราช 2560 ถึง 2566 มีนักเรียนต้นแบบด้านการเกษตรเพื่อรับพระราชทานรางวัลจำนวน 49 คน 3. การส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพทางการเกษตรให้แก่นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ กลุ่มที่ 1 นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มที่ 2 นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 4. การสร้างโอกาสในการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาสาขาเกษตรในสถาบันการศึกษาของรัฐ 5. การสร้างโอกาสการเข้าอาชีพราชการในสังกัดหน่วยงานของรัฐ เป้าหมายสำคัญของการพัฒนานักเรียนให้สามารถนำความรู้วิชาและประสบการณ์ทุกแง่มุมที่ได้รับจากการศึกษาและพัฒนาภายใต้ข้าราชการของพื้นที่เพื่อนำองค์ความรู้และประสบการณ์ไปใช้พัฒนาภูมิลำเนาบ้านเกิดของตัวเองให้เกิดการพัฒนาที่สูงขึ้น
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะในส่วนของสอบตนะคะที่ได้มีโครงการดีๆแบบนี้นะคะที่ทำให้เด็กๆนะคะเขาได้รู้ว่าเขาชอบอาชีพอะไร มีโครงการแบบนี้และรวมกับเราสังเกตว่าลูกเราชอบเราก็ผลักดันนะคะก็จะทำให้รู้สึกว่าเขามีเป้าหมายและเขาสามารถที่จะทำเป้าหมายนั้นๆให้ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ตัวเขาคนเดียวมีพ่อแม่มีองค์กรมีหน่วยงานที่คอยผลักดันคอยให้ ความรู้เพราะว่าเขาจะมีการศึกษาเรียนรู้ดูงานเป็นตลอดจนกว่าเขาจะเรียนจบออก
ก็ รู้สึกดีใจอะค่ะที่ลูกได้รับทุนนี้เพราะว่าน้อยคนค่ะที่จะมีโอกาส ที่ได้รับทุนนี้ น้องก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าร่วมโครงการวรเมธีก็อยากจะให้ลูกกลับมาพัฒนาในชุมชนไว้ก่อนอันดับแรกก็คือจะให้ลูกลงมาพัฒนาในชุมชนไว้ก่อนนะคะ ก็อยากจะบอกว่า ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพราะว่า เราอะเป็น ไม่ค่อยมีโอกาสอะ ถึงจุดเนี้ยแต่ว่าลูกได้ทุนนี้ ก็รู้สึกซาบซึ้ง
สุดท้ายนี้หนูก็อยากจะขอฝากว่า หากน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะมาเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ก็ ทางสบต.ก็จะเปิดรับสมัครในเร็วๆนี้ค่ะ ขอให้น้องๆนะคะ ติดตามแล้วก็ ดูค่ะ เพื่อที่จะไปเป็นแนวทางในการที่จะเข้าร่วมกิจกรรมใน กิจกรรมนี้นะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะเมื่อเข้ามาแล้วทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะเราจะได้ไปศึกษาดูงานไปเพิ่มความรู้ มีทุนการศึกษาให้ค่ะ และเราทุกคนนะคะก็จะได้กลับไป พัฒนาบ้านเกิดของเราให้เป็นบ้านเกิดของเราที่น่าอยู่และดียิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงรู้ไว้ใช่ว่า
สวัสดีค่ะ ช่วงรู้ไว้ใช่ว่า วันนี้พบกับพี่ฟ้านะคะ น้องๆรู้ไหมคะ ความเป็นมาของชื่อยะลา มีที่มาอย่างไร ก่อนที่จะมาเป็นชื่อยะลานั้น ก่อนหน้านั้นมีชื่อว่าอะไร ถ้าไม่รู้ตามพี่ฟ้าไปกันเลย
จังหวัดยะลา คำว่ายะลานั้น มีที่มาจากพระยาเมืองคนแรก ได้ตั้งที่ทำการขึ้นที่บ้านยะลา ซึ่งคำว่ายะลาในภาษามลายูพื้นเมืองเรียกว่า ยาลอ แปลว่า แห ซึ่งเป็นคำยืมมาจากภาษาบาลีสันสกฤตว่า ชาละ หรือ ชาลี โดยในเมืองยะลานั้น มีภูเขาลูกหนึ่งมีลักษณะเหมือนแหจับปลา ผู้คนก็เลยเรียกภูเขานี้ว่า ยะลา หรือยาลอ แล้วนำมาตั้งชื่อเมืองนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้ในวันนี้ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่ฟ้าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับภาพบรรยากาศที่เราเก็บเกี่ยวมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ กับการมาดูน้องๆนะคะที่เป็นน้องนักเรียนต้นแบบเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสุดท้ายแล้วน้องกลุ่มนี้ค่ะ ซึ่งเขาได้รับทุนนะคะ ทุนการศึกษาจากทุนวรเกษตรเมธีนั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจากนี้ไปนะคะ น้องๆเยาวชนที่เราเห็นในวันนี้นะคะ เขาจะต่อยอดปณิธานเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้ในชีวิต และนำไปต่อยอดในอนาคต สุดท้ายแล้วน้องที่อยู่ในโครงการหรือว่าทุนวรเกษตรเมธีค่ะ จะกลับมาพัฒนาพื้นที่เป็นข้าราชการที่ดี และทำให้การสืบสานรักษาต่อยอดในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเกิดความยั่งยืนในพื้นที่ต่อไปค่ะและครั้งหน้านะคะ รายการตะวันยิ้มจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาร่วมเกาะติดสถานการณ์การศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เรื่องราวทางการศึกษาเรื่องไหนคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ในรายการตะวันยิ้มทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะ วันนี้บีและทีมงานตะวันยิ้มลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
อย่าหยุดเรียนรู้อย่าหยุดศึกษา โลกมันไปข้างหน้าไม่หยุดรอใคร ให้ทุกการเรียนรู้มันเปี่ยมไปด้วยความหมายเติมพลังของคนรุ่นใหม่ไปกับตะวันยิ้ม